โอเคสวัสดีครับคนดูทุกคนตอนนี้ผมจะมาเล่น
ไม่ครับ
เกม ไม่ใช่ ผิดเกม เกมรถถังนะครับผมจะไปสองด่านนี้ที่มันดูแปลกๆอุ้ยรถพยาบาลออนแอร์นี่มา เราไปหารถมาสู้ก่อน คือคันของรถถัง ที่ผมซื้อไว้ แต่ผมจะใช้รถสำหรับเพื่อน แล้วจะได้ดูไม่เหงา จนเกินไป กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไป พร้อม มาค่ะ สู้เอา
นี่แน่ พวกเองตายแน่
ไม่ต้องเสียงนะครับก็เสียงใครเสียงเพื่อนผมเองครับ
นี่แน่ เกมนี้ชนะ
ขึ้นเลเวล4ไม่กันนี่กันไม่กัน เฮ้ย ทำไมรถแต่ละอัน คุณดูคิดยังไงครับ
ไม่ รถทุกจ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
รถทุกจ้า
เอาหน้ามันหายไปแล้ว โดนเต็มๆเลยครับ เอ้าจาน ตายฉันได้ ทำลาย พวกเราไม่เคยตายสักครั้งเลย ยกเว้นด่านนี้ครับ เอาชนะไม่ได้ไอ้ด่านนี้ ตรงกลางครับที่ผมเรียนไม่ได้ ผมไม่รู้เพราะอะไร แต่มันยากเกินไป ตัวที่5มีใครจัดการได้มั้งครับ ผมกดออกก่อน
เอาเงินไม่ป้อง
เอาทำไมเอานี่ โอเค ผมจะมาอัดเกม Minecraft นะทุกคน ทุกคนก็คงเคยเล่นใช่ไหม แต่ Minecraft ในนี้คือ Minecraft เสียตังค์นะครับใครมีก็ หยิบไปนะครับ
เราไม่ได้เสียตังค์นะครับ
ใช่ครับ ไม่ได้เสียตังค์ครับโหลดมาได้ไงก็ไม่รู้
พวกเราไม่
พวกเราโหลดฟรีครับอยู่ดีๆมันก็ให้โหลดฟรีเอง เข้าทาง
ผู้ผาเป็นคนสอนครับ
ถ้าไม่รู้จักภูผาพี่ผมเอง พี่อยู่
บ้องป้องแล้ว บ้องป้องตอนที่เรารู้บ้อง
แต่ไม่ใช่พี่ผมนะ ไม่ใช่พี่ผมอะไร
ป้องตอนที่เรารู้จักพี่ภูผาเราก็เคยเล่นแต่ว่าเราจำพี่ภูผาไม่ได้แล้ว
เขาโหลดเกมไหมครับอันนี้ให้ครับเขาให้ทางวิดีโอหลังจากนั้นไม่ก็โหลดได้ครับแต่ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมไหมครับของผมมีแบบ129มันมีเยอะอย่างนี้ตั้งนานแล้วครับ <laughs> ของผมเองทุกอย่างที่ผมทำอันนั้นคือทุกอย่างที่ผมทำเอง ผมจะมาเอาไหมครับ
Creeper ในเกมไมครับมันก็
ร้ายแรงนะครับ <laughs> ไม่ใช่อ่อนแอนะ
ใช่พอตีปุ๊บต้องถอยหลังนะครับ
ถอยหลังไปสัก2 ก้าว
ใช่แล้วมันก็ระเบิดตุ้ม
ถึงเมื่อไรจะได้อะไรวะมันผงอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมรู้วิธีฆ่า Enderman นะ รู้ไหมฆ่ายังไงแบบง่ายๆแบบไม่เจ็บตัว
ห้ามมองหน้า
ไม่ใช่อีกวิธีหนึ่ง ไม่ต้องคือมองหน้ามันก็ได้แต่แค่คุณมีอะไรมากันหัวบล็อกหนึ่ง คุณก็ตีมันในนั้นมันก็ว้าเข้ามาไม่ได้ เป็นยังไงล่ะสนามไหมล่ะ
จะสู้ที่น้ำก็ได้นะเพราะมันแพ้น้ำ
แต่ในนั้นเราวางน้ำไม่ได้นะอย่าลืม
วางได้แค่
ใน
ธรรมชาติ
มาคนที่มาเอาชีวิตรอด กลางเกาะ อะไรวะเนี่ยกูสิจะไปเกิดตรงธรรมดาโถเอ้ย
ไม่ได้สร้างบ้านอันเดียวใช่ไหม
โอ้ my god แล้วมาเอาชีวิตรอดในเกาะนี่นะ อันดับแรกก็ต้องมีเรือด้วยเอ้าเกมอะไรวะ อันดับแรกก็ต้องมีเรือ เพื่อนไป
ไม่ใช่อยู่ที่นี่ตลอดไปอดข้าวตาย
ใช่มันไม่มีอาหารให้อะไรเลย ไม่มีอะไรหาอะไรเลย
ใช่ ถ้ามีแกะ
แต่พวกเราเคยโชคดีนะครับ เจออุปกรณ์โคตรเทพเลย ไม่รู้ใครเอามาวางไว้ ใช่ไหมเฮีย พวกคุณเคยเจอกันบ้างไหม แล้วผมขอพูดแบบไม่ครับได้ไหม <laughs> มันทำลาย งั้นตอนนี้ก็ต้องตัดไม้ไปก่อนเพราะเริ่มแรกต้องตัดไม้ เอา อันนี้ โอเค ใครจะใช้ที่แบบไหนก็ใช้ที่ของคุณไปนะครับเอ้ย ถูกแล้ว พวกผมไม่เกี่ยวที่ของผมก็ของพวกผม ครับเรือด้วย เดี๋ยวเอาออกไปก่อน โอเค มา อันดับแรกก็ ตัดไม้กันก่อนเอ้ยผมเห็นเกาะเอ้ยตัดไม้ก่อน แต่เกาะนั้นมันไม่มีต้นไม้ แต่เกาะไหนก็ต้องมีต้นไม้นี่ ใช่ตัดไว้ก่อน ไงดีครับเดินทางไปเกาะนั้นดีไหม งั้นเดินทางไปโอ้กระตุกกระตุกอ้าวกระตุก โอเค อันจริง เอาพังดิพังดิอย่าพังอย่าพังเลยอย่าพัง เจ้าเรือ ผิดทางปะวะโอ้โอเค มีคิดว่าตรงเกาะนั้นมันจะมีพวกอุปกรณ์อะไรไหม ถ้ามีน่าจะดีวิสวัสดีต้องเต่าน้อย โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาเรือมาด้วย เราจะไม่ได้พักอยู่ตรงเกาะนี้ตลอดไป ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย เกาะเฮ้ยแกะ แกะให้ขอเนื้อแกหน่อย อย่า
เมื่อกี้ตัวนึงก็โชคดีนิดนึงใช่ไหม
อย่างน้อยๆก็ได้แกะสักตัวครับ เอาทรายไปด้วยเพื่อเอาไปเผาจะได้เป็นกระจก จะได้มองเห็นว่าของเรา
ต้องแล้วเคยเอาทรายเข้าไปในไฟเลยนะ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เป็นหาอะไรเลยแถมเราเอาทราย
ไปกันไปกันไปกันไปเกาะนั่นกันอาจจะเป็นเกาะอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่พวกเราต้องการ ซึ่งมันมีไม้โคตรเยอะเลย
น่าจะป่านะ
สวัสดีเจ้าปลาโลมา มีใครเห็น monster ไหม ผมจะได้รู้ว่าแถวนี้มี monster อะจริง
ถ้ามีใครเห็นก็ฝาก
สวัสดีเจ้าปลาโลมา
ถ้ามีใครเห็นก็ฝากบอกด้วย
สวัสดีครับ คอมเมนต์มาแล้วกันนะ เมื่อผมกลับมาดู ครับ ทุกคนครับทุกคนชอบดูยูทูบเบอร์แบบไหนครับผมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เพิ่งมาตะกี้ มาได้ไม่กี่วันเอ้ยไม่ได้กี่วันนี่หว่า เพิ่งมาได้ไม่นาน คนชอบให้ในเครื่องของพวกคุณมีกี่ไหมครับ มือใหม่ยังเล่นไม่ค่อยเก่ง ขวานจะพังแล้วสิ เกาะนี่ก็ไม่ใช่เกาะที่พวกเราตามหากัน แต่อย่างน้อยก็มีทรัพยากรเยอะนะ อุปกรณ์เยอะใช่ไหม แต่ทำไมมันไม่มีสัตว์เลยฟะ ดอกไม้สีขาว เอ้ยตะกี้มันเห็นอะไรบางอย่าง เจ้าไก่อ้าวหายเลย หายอย่างรวดเร็ว มันรู้สินะอุ้ย ทำไมมันมีเหมืองด้วยวะแบบนี้ ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อยอ่ะ อย่าแอบสิ อ้าวมันไม่โดน อย่าคิดจะแอบไปขุดเหมืองกัน เพื่อเอาไปทำอุปกรณ์หินอุ้ย เอา เจอถ่าน
ดอก
ต้องใช้ถ่านก่อน เพื่อเอามาเผานะไม่ใช่เอาไปทำเป็นอาวุธ อันนี้คือ
มัน
Minecraft แบบไม่ได้ลงมดนะ Minecraft ปกติธรรมดา ใช่ไหม
อืม
ก็ลงมดผมลงมดสัตว์แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่าเพราะมันจะติดบางทีบางทีมันก็ไม่ติด ใครชอบบ้างครับ ไม่
ก็โอเค
ผมไม่ชอบ Minecraft แบบ basic แต่
เจ๊
ผมก็เคยชอบเล่น mod อะไรอ่ะเพื่อน
ป้องนี้เฮ้ยป้องดูเต็มดิ
เอ้ยตกใจหมด บินแน่เลย
ป้องเราเห็นแบนเราเห็นอันนี้บินตั้งนานแล้วนะเฮ้ยป้องมันไปทางหลังป้องแล้วนั่น
ไปหลัง ไป
ไม่มีสองตัว
ไหนวะ
อีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่นะแมงวัน มันมีตัวเดียว
นั่นไงอีกตัวหนึ่งอ่ะนั่น อยู่ตรงกล่องน่ะ
โอ้ไม่สนใจหรอก ถ้ามันเข้ามาใกล้ๆก็ไล่มันไปสิ ใครเคยเห็นผมในแอป TikTok บ้าง ผมเล่นแอป TikTok ด้วย
โอ้
ไปอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยจะแกะ อุ้ย พวกเรารอดแล้วตอนกลางคืนพวกเรารอดแล้ว เพราะพวกเรามีขนแกะครบ3นี่ แกะมานี่เอาเนื้อมา เอาขนมันด้วยมา โอ๊ย เอา ตัดไม้ดีกว่า ขวานจะพังแล้วนี่ ชิบหายแล้ว ผมว่าผมเบรกไมค์ครับไว้ตรงนี้ก่อนแล้วผมไปเล่นอีกอันหนึ่งดีกว่า แต่ผมขอ